United Unlock ปลดล็อกเรื่องราวดีๆ เพื่อแฟนผีปีศาจแดง กลับมาเจอกันกับ United Unlock กันแบบนี้เหมือนเช่นเคยกับการอัปเดตข่าวสารของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดของพวกเราที่ยังคงอัดแน่นและจัดหนักจัดเต็มเหมือนเคย ซึ่งในวันนี้มีข่าวคราวมาอัปเดตแบบสุดเข้มข้น เน้นๆ มาฝากกัน และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เราไปดูข่าววันนี้กันเลยแล้วกัน ว่ามีอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง เอริก เทนฮากยืนยันว่าลิซานโด มาร์ติเนส และวิกตอร์ ลินเดเลฟพร้อมเป็นตัวเลือกในเกมพบกับไบรตันโฮฟอัลเบียนในขณะที่ราฟาเอล วารานและเมสันเมาท์อยู่ในแนวโน้มที่ดีของการฟื้นฟูร่างกาย แต่ก็ยังเร็วเกินไปสำหรับเกมนี้ ส่วนทางรามุส ฮอยลุนซ้อมรวมกับทีมเตรียมลงสนามพบกับไบรตันโฮฟอัลเบียน ซึ่งฮอยลุนยืนยันกับโบลซึ่งในเดนมาร์กก่อนหน้านี้ว่าเขาไม่ได้มีปัญหาอะไรกับอาการบาดเจ็บ และตอนนี้ฟิตเต็มร้อยพร้อมลงสนามแล้ว เกมกับไบรตันโฮฟอัลเบียนน่าจะเป็นเกมที่ฮอยลุนลงสนามต่อหน้าแฟนๆที่โอลด์ทราฟฟอร์ดในฐานะตัวจริงเป็นเกมแรก โซฟิยาน อัมราบัชยังไม่ฟิตพอจะลงเล่นในเกมกับไบรตันในวันนี้ เอริก เทนฮากเปิดเผยว่าอัมราบัชเขากลับมาจากทีมชาติด้วยอาการบาดเจ็บ ดังนั้นเขาจะยังไม่พร้อมสำหรับเกมวันเสาร์นี้ แต่ผมคิดว่าถ้าหากจะแจ้งให้ทุกคนได้รับทราบแบบง่ายๆ คือเขาจะกลับมาในเร็ววันนี้ ใช่ และผมแน่ใจว่าเราทุกคนจะได้รับความสุขจากเขาคริสเตียน โมโรส โค้ชในวัยเด็กของรามุส ฮอยลุนออกมาเปิดเผยว่าฮอยลุนมีพรสวรรค์น้อยกว่านิคลาส เบตเนอร์ หัวหอกรุ่นพี่ทีมชาติเดนมาร์ก แต่ที่แตกต่างกันเลยก็คือเขามีความคิดที่ถูกต้องที่จะประสบความสำเร็จ แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดคว้าตัวรามุส ฮอยลุนมาร่วมทีมจากอาตาลันตาในซัมเมอร์นี้ และลงสนามให้กับทีมไปแล้วในเกมพบกับอาร์เซนอล ซึ่งเป็นก่อนเกมที่จะเบรกทีมชาติ โมโรสที่เคยทำหน้าที่สอนดาวยิงทีมชาติต่างรุ่นทั้งสองคนในวัยเด็กได้ออกมาชื่นชมความคิดและทัศนคติของฮอยลุน แต่เชื่อว่าในด้านพรสวรรค์เด็กคนนี้ยังมีน้อยกว่าลอร์ดเบนท์ แต่มีการเปรียบเทียบที่ดีสำหรับอีกหนึ่งดาวรุ่งที่เราเคยมีกับนิคลาส เบตเนอร์ พวกเขาทั้งสองคนเป็นศูนย์หน้าธรรมชาติ ทั้งคู่มีสภาพร่างกายอันยอดเยี่ยม และแววตาที่เปล่งประกาย พวกเขามีอารมณ์ขันเข้ากับคนได้ง่ายและกล้าแสดงออก เบตเนอร์มีพรสวรรค์ฟุตบอลมากกว่านั่นทำให้เขาทำสิ่งต่างๆได้ง่ายดายและได้รับอิทธิพลจากทุกๆอย่าง ซึ่งส่งผลต่อเขาเมื่อเขากลายเป็นซูเปอร์สตาร์ รามุส ฮอยลุนนั้นแตกต่างกันไปโดยสิ้นเชิง แม้ผมจะมั่นใจว่าเขาจะซื้อรถคันใหญ่และนาฬิกาสวยๆสักเรือนแล้วก็ตาม แต่มันก็ไม่เกินตัวเขาไปนะ เขามีความคิดความอ่านที่ถูกต้องในเรื่องนี้ เขามีวินัยมากๆ เขารู้ดีว่าผลจากการทำงานหนักคืออะไร และการทำงานอย่างหนักพาเขามาอยู่จุดนี้ได้ยังไง ชองแคลร์โตดิโบปราการหลังตัวเก่งของนิสเปิดเผยวิธีการคิดของเขาหากตัวเขาต้องการย้ายทีมในอนาคตว่าถ้ามีทีมไหนสนใจในตัวเขาก็ขอให้เข้ามาพร้อมกับแผนงานที่มีเขามีส่วนร่วมกับทีม ตัวดีโบตกเป็นเป้าหมายในการเสริมทัพของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงท้ายตลาดการซื้อขายนักเตะที่ผ่านมาในขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตกเป็นข่าวในการเสริมทัพในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กคนใหม่ที่มาแทนที่แฮร์รี่แม็กไกวร์ที่พวกเขาตัดสินใจจะปล่อยออกจากสโมสรแม้ท้ายที่สุดแล้วการย้ายทีมของอดีตกัปตันทีมปีศาจแดงจะไม่ได้เกิดขึ้นเลยก็ตามและทำให้การเดินหน้าคว้าตัวโตดิโบเข้ามาร่วมทีมนั้นก็ไม่ได้เกิดขึ้นด้วยเช่นกัน โตดิโบได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าหากมีการติดต่อเพื่อดึงตัวเขาไปร่วมทีมจริงเขาจะต้องได้รับคำตอบที่ชัดเจนถึงอนาคตของเขากับทีมนั้น ผมเคยมีประสบการณ์ในเรื่องนี้มันแตกต่างที่ผมเคยเจอมาในอาชีพของผมผมคิดมากในเรื่องนี้มากๆมันยากนะผมไม่ได้ต้องการทำผิดพลาดในตัวเลือกที่ผมมีผมยังคงคาใจและผมยังใจเย็นกับเรื่องนี้อยู่ ผลลัพธ์มันสำคัญมากกว่าจะถามว่าผมจะย้ายไปเมื่อไหร่ผมกำลังรอการนำเสนอโปรเจกต์ที่เสร็จสมบูรณ์แล้วพวกเขาคาดหวังอะไรจากผมได้บ้างทำไมผมถึงต้องย้ายไปคุณไม่สามารถย้ายไปยังสโมสรโดยมีคำถามเหล่านี้ผมรู้ถึงสิ่งที่ผมได้จากนิสทำไมผมถึงต้องย้ายไปยังจุดที่เป็นปริศนาอยู่ดังนั้นทุกอย่างมันชัดเจนผมย้ายทีมครั้งแรกตอนอายุ 18 ปีการคิดในตอนนั้นมันยังไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่ ปิดท้ายกันที่เรื่องของเมสันกรีนวูดโคเซ่โบดาลาสกุนซือของเกตาเฟ่ได้เปิดเผยว่าจูสเบริงแฮมเป็นคนแนะนำให้เมสันกรีนวูดย้ายมาเล่นในลาลิกาสเปนซึ่งก่อนหน้านี้แมนยูเปิดทางให้กรีนวูดย้ายออกจากทีมได้ในซัมเมอร์นี้และตกเป็นข่าวกับหลายสโมสรมากมายทั้งในอิตาลีตุรกีรวมไปถึงซาอุดีอาระเบียก่อนจะลงเอยด้วยการย้ายมาเล่นกับเกตาเฟ่ในแบบยืมตัว ซึ่งการย้ายมาของกรีนวูดนั้นโบโดลาสได้เปิดเผยว่ามันเป็นเรื่องที่เซอร์ไพรส์นะเราไม่เคยคิดว่าเราจะได้นักเตะระดับนี้มา แต่พวกเขาติดต่อกับผู้อำนวยการกีฬาของเราเราคุยกันเราไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นได้แต่ทั้งสองฝ่ายก็พยายามพูดคุยกันเรื่องเงินให้ลงตัว และนี่คือทั้งหมดของ United Unlock ใน EP นี้ฝากติดตาม United Unlock ปลดล็อกเรื่องราวดีๆเพื่อแฟนผีปีศาจแดงได้ทุกวันที่เพจจารย์บีปีศาจแดงและหากเพื่อนถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้จารย์บีมาเล่าเรื่องราวดีๆแบบนี้อีกนะครับส่วนวันนี้ United Unlock ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ